สวัสดีครับคุณครูเกตเองนะครับวันนี้มาในหน่วยในเรื่องของการเรียนรู้นะครับในหน่วยเรื่องจังหวัดขอนแก่นนะครับและสถานที่ที่คุณครูจะพามาแนะนำนะครับก็จะเป็นในเรื่องของหอศิลปะมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับวันนี้นะครับคุณครูจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของดนตรีนะครับและจะมีเครื่องดนตรีมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักด้วยแต่จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลย หอศิลปะวัฒนธรรมนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นสถานที่เอาไว้จัดการแสดงนะครับในเรื่องของดนตรีหรือในเรื่องของในการจัดแสดงอะไรต่างๆนะครับก็จะมาจัดที่นี่นะครับและดนตรีหรือเครื่องดนตรีที่คุณครูจะพามารู้จักนะครับในหน่วยของจังหวัดขอนแก่นนะครับนั่นก็คือเครื่องดนตรีแคนนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่บ่งบอกและก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับและที่สำคัญก็คือเมื่อนึกถึงเครื่องดนตรีชนิดนี้จะต้องนึกถึงจังหวัดขอนแก่นแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าจังหวัดขอนแก่นนะครับมีคำขวัญนั่นก็คือพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณเห็นไหมครับว่ามีความสำคัญในเรื่องของจังหวัดของเราจริงๆนะครับและแคนก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนของจังหวัดของเราด้วยวันนี้คุณครูมีเสียงแคนมาให้ฟังด้วยครับไปติดตามชมกันเลยครับ และนี่ก็คือแคนนะครับเป็นแคนเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่บ่งบอกถึงจังหวัดของเรานะครับและแคนนะครับทำมาจากไม้อะไรครับ ไม้กู่แคนไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับเป็นไม้กู่แคนที่มีลำต้นเรียวยาวและเล็กนะครับแล้วก็นำมาเจาะรูนะครับเจาะรูแต่ละรูเพื่อให้เกิดเป็นเสียงที่แตกต่างกันนะครับโดยแคนเนี่ยแต่ละความสั้นความยาวจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีเสียงต่ำเสียงสูงนะครับและที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับเป็นเอาไว้เป่านะครับเอาลมเข้าไปนะครับทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็มีขี้สูตรนะครับหรือขี้ของตัวสูตรนะครับเอามาไว้แปะเพื่อที่จะให้เกิดให้ลมมันไม่ออกให้เสียงมันเกิดขึ้นนะครับเอาล่ะนะครับในเรื่องของวิชาดนตรีวันนี้นะครับไม่ใช่มาแนะนำแคนเฉยๆนะครับจะให้เด็กๆได้ฟังเสียงของเขาด้วยนะครับว่าแคนเสียงแคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับถึงได้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดของเรานะครับเป็นเครื่องดนตรีที่บ่งบอกถึงจังหวัดของเราเอาล่ะครับไปฟังกันเลยครับ เอาละนะครับได้ยินเสียงแคนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับไพเราะไหมหรือแต่ละคนเนี่ยคิดว่าเสียงของมันตั้งแต่ต้นจะเป็นอย่างไรนะครับ แคนนะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะครับโดยการเป่าให้ลมเข้าไปนะครับเป็นเครื่องตีชนิดเป่านะครับและที่สำคัญก็คือ กิจกรรมท้ายคลิปวันนี้นะครับคุณครูจะฝากให้นักเรียนนะครับลองวาดภาพเครื่องดนตรีที่นักเรียนรู้จักมาสักหนึ่งอย่างนะครับและก็ระบายสีให้สวยงามนะครับพร้อมกับส่งเข้าในไลน์ครูประจำชั้นของห้องนักเรียนเองนะครับในวันนี้นะครับในหน่วยการเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรานะครับหรือจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ